เดี๋ยวใครมีเลขในใจก็ขอไว้นะครับ งวดที่แล้ว 087 นี่ก็ยังบ่ทันเข้าเนาะ แต่ว่ามีเอฟซีเพิ่นบอกมาว่า อย่าถิ่ม ให้ซื้อติดไว้นำ 087 ว่าซั่น ลองเบิ่งครับเด้อ 087 งวดที่แล้ว ลองเบิ่งอย่าถิ่ม ขอตรงๆ ขอตรงๆ ขอเน้นๆ ลูกปิงปองลูกแรกครับผม หมายเลข 7 ครับ ลูกปิงปองลูกแรก หมายเลข 7 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มื้อนี้ขอโชคต่องวดครับ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง หลายคนก็ถามมา ทักมาถามว่ามื้อใดสิขอไอ้ไข่ สิได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ เพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลยว่าเดี๋ยวใกล้ๆ มื้อพุ้นละ เดี๋ยวจั่งสิขอว่าซั่น ก็ใกล้แล้วเนาะครับเนาะ ก็เลยได้ขอ แล้วมาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นอีหยัง เลขปิงปองสิเป็นอีหยัง ศรัทธามีบารมีเกิดครับ บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้แล้วครับว่าเลขมันสิมาตัวใดเนาะ แต่ว่าที่ขอก็คือความศรัทธาครับเนาะ ขอจากความศรัทธา เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใด เลขปิงปองสิเป็นตัวใด งวดวันที่ 16 กุมภา 69 ครับ ไอ้ไข่ บ่าวหน่องจุดขอโชคมื้อนี้ งวดวันที่ 16 กุมภา 69 เลขธูปนี่ขอให้มาสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 กุมภาเด้อ ไอ้ไข่เด้อ เปิดโชคเปิดดวงให้ทุกคนได้รับเงินหมื่น ได้รับเงินแสน ได้รับเงินล้านไปนำกัน สาธุ สาธุ อิติ อิติ กุมารไข่เจดีย์ จะมหาเถโร ลาภะ ลาภา ภวันตุเม สาธุ สาธุ สามตัวแตก สองตัวแตกเด้อ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองเหมือนเดิมนะครับ สองลูก สองลูก แต่ว่ามื้อนี้ งวดนี้บ่มีเอฟซีขอมาเนาะ ก็เลยจะจับแค่สองลูกหางเดียวนะครับเนาะ ขอตรงเป็นเลขล่างก็ได้นะครับเนาะ จับลูกปิงปองสองลูกเด้อ เดี๋ยวใครมีเลขในใจจะขอไว้นะครับ งวดที่แล้ว 087 เลขก็ยังบ่ทันเข้าเนาะ แต่ว่ามีเอฟซีเพิ่นบอกมาว่า อย่าถิ่ม ให้ซื้อติดไว้นำ 087 ว่าซั่น ลองเบิ่งครับเด้อ 087 งวดที่แล้ว ลองเบิ่งอย่าถิ่ม ขอตรงๆ ขอตรงๆ ขอเน้นๆ ลูกปิงปองลูกแรกครับผม หมายเลข 7 ครับ ลูกปิงปองลูกแรก หมายเลข 7 เนี่ย หมายเลข 7 ลูกที่สองครับ โอ้ ลูกนี้เด้งใส่มือเลย ลูกปิงปองลูกที่สองครับ หมายเลข 2 ครับ 72 72 ครับ 72 นี่ครับ 72 72 72 ตรงกับเลขน้องใบเตยครับ 72 ตรงกับเลขน้องใบเตย ที่เพิ่นฝันต่องวด งวดที่แล้ว แล้วก็ฝันต่องวด งวดนี้ 427 บ่ หรือ 472 เลขของเพิ่นน่ะ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปครับ งวดวันที่ 16 กุมภา 69 ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับ เลขปิงปอง 72 เน้นๆ ครับผม เดี๋ยวไปรับโชคนำกันครับ สามตัวตรงครับ รางวัลที่ 1 16 กุมภา 69 ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผม งวดวันที่ 16 กุมภา 69 ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องเนาะ เลขปิงปอง 72 ครับ เลขปิงปอง 72 ธูปตัวแรก หมายเลข 5 ครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลข 5 5 หยังน้อ เดี๋ยวมาลุ้นครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชค ตัวเลขทั้งเลขธูปแล้วก็เลขปิงปอง คันมักก็จั่งซื้อเอาเด้อครับเด้อ คันบ่มักก็บ่เป็นหยัง ผ่านได้บ่ว่ากัน ตัวแรกหมายเลข 5 เลขปิงปอง 72 เลขปิงปอง 72 ศรัทธามีบารมีเกิดครับ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องเนาะ สาธุ สาธุ เดี๋ยวเลขบ่าวหน่องสิลงให้เบิ่งสู่ผู้สู่คน เมิดสู่ผู้สู่คนนั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งจั่งมาลุ้นกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สอง ตัวที่สามครับ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับผม สาธุ สาธุ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับ เลขธูปตัวที่สอง ชัดเจนครับ หมายเลข 8 ครับผม 58 นี่ธูปคือสิแตกครับ นี่ เลขธูปแตกอีกแล้ว แตกใส่สามโตเด้อ ไอ้ไข่เอ้ย แตกใส่สามโตเด้อเนี่ย เห็นไหมครับ ธูปแตก บ่าวหน่องก็บ่ฮู้กัน จะเป็นจั่งใดคือจั่งแตก นี่ครับ บ่ว่าสิเป็นเลขอิหยัง ก็ขอให้ทุกคนได้มีโชคนะครับเนาะ 58 ครับ 58 เลขธูป ศรัทธามีบารมีเกิด อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับ ทุกอย่างอยู่ที่ความศรัทธาของเฮานะครับเนาะ เลขธูปตัวที่ 3 หัวกำลังมาครับ ก็ลองเบิ่งเพื่อเพิ่นให้โชคใหญ่เนาะ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับ เลขปิงปอง 72 เลขปิงปอง 72 เลขงามนะ 72 ผู้ใดมักก็จั่งซื้อเอาเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคน เลขที่บ่าวหน่องขอไอ้ไข่ ขอหลวงปู่ ก็เป็นเลขจากความศรัทธาทั้งนั้นครับ เป็นเลขจากความศรัทธาทั้งนั้น ผู้ใดมีวัตถุมงคลปู่ ผู้ใดมีไอ้ไข่ไว้บูชากะ ขอให้เจริญรุ่งเรือง เป็นสิริมงคลแก่ตัวเจ้าของแล้วก็ครอบครัวนะครับเนาะ มีหยังก็แบ่งปันกันครับ มีหยังก็แบ่งปันกัน มีเลข มีหยังก็มาแบ่งปันกัน ทักหาข้อความบ่าวหน่องได้นะครับเนาะ ผู้ใดมีฝัน ผู้ใดมีเลขจั่งซี้ เอามาแบ่งปันกัน เพื่อเฮาได้มีโชคไปนำกัน ถือซะว่าบ่าวหน่องเป็นศูนย์กลาง ศูนย์กลางของสะพานบุญนะครับเนาะ เอามาแบ่งปันกัน ผู้ใดเห็นเลขบ่าวหน่องกะกดไลค์กดแชร์ไปในเฟซแอปสีฟ้าให้นำกันเนาะครับเนาะ เพื่อจะเป็นสะพานบุญในกันอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ 72 นี่คือเลขฝาปิง โอ้ย เลขปิงปองครับ เลขปิงปอง 72 เลขงามนะ 72 เนาะ เลขธูปมา ไกลมา โอ้ เลขธูปชัดเจนให้ครับ แต่ว่าธูปแตกนะครับ ธูปแตก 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 แตกคักแตกเนี่ย โอ้ เบิ่งเดีย แตกใส่สามโตคักๆ เด้อ ไอ้ไข่เอ้ย แตกใส่สามโตคักๆ ครับ เลขธูปดาวให้ชัดเจนก่อน บ่าวหน่องจั่งสิสรุปเนาะครับเนาะ ก็เห็นกันแล้วล่ะ แต่ว่าฟังคำอวยพรไปนำนะครับเนาะ เลขธูปตัวที่ 3 หมายเลข 3 ครับ 583 583 ครับ เลขธูปไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง งวดวันที่ 16 กุมภา 69 เลขปิงปอง 72 เลขปิงปอง 72 เลขธูป 589 ธูปแตกอีกครับ ธูปแตก ผู้ใดเชื่อในธูปแตกอะ เชื่อครับ ผู้ใดบ่เชื่อครับ บ่ว่ากัน ศรัทธามีบารมีเกิดผม 58372 ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน ได้จับเงินหมื่น ได้จับเงินแสน ได้จับเงินล้านไปนำกันนะครับเนาะ 58372 สาธุ สาธุ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี สวัสดีครับ